22 พระชันตาเถรี ภิกษุณีผู้หลงรูปโฉม ชาติสุดท้ายนางเกิดในราชตระกูลลิชวี กรุงเวสาลี เป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ลิชวี พระนางมีรูปโฉมงดงาม เป็นผู้ยึดติดในรูปร่างกาย เช่นเดียวกับพระนางอภิรูปนันทาเถรี ต่อมานางได้ฟังธรรมที่พระศาสดาทรงแสดง แล้วบรรลุพระอรหันต์ในเวลาจบเทศนา ท่านพิจารณาคุณวิเศษที่ตนบรรลุ ได้กล่าวสองคาถาเหล่านี้ด้วยอำนาจปีติยินดีว่า โพชฌงค์7ประการ เป็นทางแห่งการบรรลุพระนิพพาน โพชฌงค์7เหล่านั้นทั้งหมด เราเจริญแล้วอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เราได้เห็นแล้ว ร่างกายนี้เป็นร่างกายที่มีในภพสุดท้าย ชาติสงสารขาดสิ้นแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มี ฉบับมหาจุฬาเรียกว่า พระเชนตาเถรี พระคาถานั้นมีอธิบายว่า ชื่อว่าโพชฌงค์เพราะเป็นองค์แห่งธรรมสมังคี เพื่อตรัสรู้ หรือเป็นธรรมของบุคคลผู้ตรัสรู้สิ่งที่ควรตรัสรู้ โพชฌงค์7คือสติ ธรรมวิจัย วิริยะปีติ ปัสสัทธิสมาธิ และอุเบกขา เป็นธรรมที่พึงเจริญ เพราะเป็นทางให้ถึงพระนิพพาน เมื่อเจริญโพชฌงค์อยู่ โพธิปักขิยธรรม37ประการ ก็ชื่อว่าได้รับการกระทำให้เกิดขึ้น และทำให้เป็นไปด้วย พระเถรีได้เห็นพระพุทธเจ้าทั้งพระรูปกาย และพระธรรมกาย คือผู้มีธรรมเป็นกาย เพราะท่านได้บรรลุอริยธรรมเช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงบรรลุ เหมือนดังที่ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเรา พุทธศาสนสุภาษิต อายาจิตโต ตโตคัจฉิ อนะนุญญาโต อิโตคโต กุโตปิ นูนะ อคันตวา วสิตวา กติปาหะกัง อิโตปิ อัญเยนะคโต ตโตอัญเยนะคัจฉติ เปโตมนุสสรูเปนะ สังสรันโตคมิสติ ยถาคโตตถาคโต กาตัตถปริเทวนา สัตว์ผู้ใครๆไม่ได้เชื้อเชิญก็มาจากปรโลกนั้น ใครๆยังไม่ได้อนุญาตก็มาจากโลกนี้ เขามาจากที่ไหนกันแน่หนอ อยู่ได้ 2-3 วัน แล้วก็จากภพนี้สู่ภพอื่นก็มี จากภพนั้นไปสู่ภพอื่นก็มี เขาละไปแล้วจะท่องเที่ยวไปโดยรูปร่างของมนุษย์ เข้ามาอย่างใดก็ไปอย่างนั้น เพราะเหตุนั้นจะร้องไห้ไปทำไม